ครับ ลูกน้องมารวยครับ สามสิบแปดมือแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ครับ มื้อนี้สิพาออกมาข้างนอกครับ
อืมดูก่อนว่า
ให้เป็นย่าง
ที่ที่อยู่เพิ่งถ่าย
ครับสิปีนกรงครับ ยามมื้อเช้าครับอากาศยามมื้อเช้าครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวออกจากกรงครับให้เพิ่นย่างเล่นครับ
จะเอาผ้ามา
ครับ ออกจากกรงครับ
มาหาแม่เว้ย
ครับ
มานี่เร็วมานี่เร็ว มาหาแม่เร็วหาแม่เร็ว หาแม่เร็วหาแม่
ไปวุ่นเลยครับ
มาหาแม่เร็ว ตาสีฟ้าด้วยเหรอ
สีครับสีงามครับ เมื่อครับ
มานี่มานี่มานี่นี่หาแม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 ่
เอาแล้ว เออ
มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว มาเน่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 
ครับอันนี้สิหนักนะครับอาการครับ อ้วนเหมือนกันครับ
มาหาแม่เร็ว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 
ถ้าออก ครับแลนวุ่นเลยครับ
มาเน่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 เร็ว มานี่ครับผมมานี่ครับผม
อันนี้อันนี้หนักครับ
มานี่เร็วมาหาแม่เร็ว
แต่พอได้ออกกำลังกายครับมันก็สิ อื้อออกมาครับ
ใครรักใครรักใครรักแม่ใครรักแม่ มานี่เร็ว
บ่ค่อยนิ่งนะครับไปแล้ว <laughs> ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เร็ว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  ขึ้นมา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 
มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
สามสิบแปดมือครับ เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งครับ
มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปรับวัคซีนครับ
มานี่มานี่เร็วลูกมานี่เร็ว
โอ้โห
มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
บ่ค่อยอยู่กับที่เลย
คงเข่งคงขา มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
ครับไปแล้วครับ
มานี่เร็วมาหาแม่เร็วเร็ว
รู้จักแล้วครับเอิ้นก็มาครับ
มาลูกมาเร็วมาหาแม่เร็วหาแม่เร็ว มาหาแม่ครับมาหาแม่ครับ
ออกมาก็ ดมกลิ่นครับพิสูจน์ว่าหม้องดีหม้องใดครับ ถืออื้อ บ่เป็นที่ปานใดครับเพราะว่ามันยังน้อยอยู่ครับเฮาก็สิค่อยเก็บของเพิ่นครับ เอาแล้ว <laughs> เองไดเองได บักหยอกคิดหน่อยเด้อครับ จิ๊บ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 
มามามาหาแม่แล้วหาแม่แล้ว
แดดกลับไปกลับมาครับ
หาแม่แล้ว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  มาแม่หนีแล้วแม่หนีแล้วแม่หนีแล้ว
ไปแล้ว
หาแม่แล้วมาหาแม่แล้ว มานี่ลูกมานี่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  นี่ออกมาแล้วลูกหาแม่แล้วมาหาแม่แล้ว นี่ครับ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 มานี่ครับมานี่
นี่ก็หนักอีกแล้ว
มานี่ครับมานี่ครับ คนเก่งมานี่แล้วมานี่แล้ว
ครับช่วงนี้ยังให้ นมเสริมอยู่ครับ
หาแม่หาแม่ ใครมาหาแม่ใครมาหาแม่เว้ย ไอ้โจโจโจ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย หาแม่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 อ้าวรักกันเลยรัก
ขี้อ้อนครับ
ใครรักใครรักแม่ใครรักแม่
อันนี้อันนี้หยอกกันดิครับ
ใครรักใครใครจะรักแม่ใครจะรักแม่
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ว้ายใครจะรักแม่มาขึ้นมาขึ้นมา ใครใครใครรักแม่ใครรักแม่ ว้ายใครจะรักแม่วะ ใครรักแม่วะว้าย
ก็สิประมาณนี้ครับเขาปล่อยเพิ่นมาครับ
รักแม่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  อืม เป็นยังไงเนี่ยเป็นตุ่ม
เอา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหน จิ๊บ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 
ใครรักแม่ใครมารักแม่เว้ยใครมารักแม่เร็วมาหาแม่เร็วหาแม่เร็วหาแม่เร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้เพิ่นได้ออกกำลังกายครับยามมื้อเช้าครับ ก็สิปล่อยครับ ครับครับ ไปไสไปกันเด้อครับ
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่หาแม่เร็วหาแม่เร็วหาแม่เร็ว
แล่นเป็นแถว
มาแม่เร็วหาแม่เร็วว้ายวิ่งเร็ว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 เร็วเร็ว
เอาแล้วครับโอเคครับ โอ้โห ไวครับไวไว
หาแม่เร็วหาแม่เร็ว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 
รอครับให้เพิ่นออกกำลังกายครับ
หาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว แม่เร็วหาแม่เร็ว คนเก่งหาแม่เร็วหาแม่เร็ว แม่พาหนีหาแม่แล้วมาหาแม่แล้ว มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว หาแม่แล้วใครมาหาแม่ใครมาหาแม่เร็ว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  มาหาแม่เร็ว จ๊ะเอ๋ใครเก่งจังเลย
เอาแล้ว <laughs> ไปเดียวแล้วครับเออเอาเอากูจักหยอกไปแล้วครับ
อันนี้นะลูก กินอะไรลูกกินอะไร ว้า กินหมดเลย กินหมดเลย
เอา ครับครบสี่สิบห้ามื้อครับกติกาเพิ่นเป็นรับวัคซีนครับเข็มแรกครับ อันนี้ยังครับเหลืออีกประมาณเจ็ดมื้อครับ เร็ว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 
มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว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  มามาเร็ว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 มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
หยอกกันครับ
หาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
บ่อยู่นิ่งเด้อครับแล่นสวนไปสวนมาอยู่ครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหาแม่เร็วใครรักแม่เร็วมามาเร็ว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  มาเด้อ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  เร็ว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 
โอ้โห
อ้วนอ้วนจะเดินไม่ออกแล้วเนี่ย อ้วน อ้วนจะเดินไม่ไหวแล้ว หาแม่แล้วหาแม่เร็ว ไอ้อ้วนอ้วน อ้วนครับผม อ้วนครับ
หยอกเลยครับ ส่วนสิเล่นก็มีครับ เอาแล้ว ลงล่างมาได้นี่ก็หมู่หมู่ค่อนข้างสิ สามัคคีกันครับ มาฟังนี่ครับ เอื้อดูครับต้องต้องค่อยเช็ดอยู่เลยครับ พอเพิ่นได้แล่นออกกำลังกายครับ เบิ่งครับสีเดียวกันครับ เมื่อครับ
หาแม่เร็วหาแม่เร็วหาแม่เดียวหาแม่เร็ว มาเร็ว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 
เอิ้นก็สิประมาณนี้ครับแล่นครับออกกำลังกายครับ
วันมานี่เร็ววันเร็ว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 วันมานี่วันมานี่เร็ววันวันวัน
เออเออเออเร็ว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 ครับว่าสิมาร่วมกันอยู่ครับคันเอิ้นแป๊บเดียวกันไปไปไปมันคือกันครับ ครับกางเกง
เอา
ขากางเกง
กัดเกงแม่กัดกางเกงแม่
เอาแล้ว
เอาละ
เอ
เอาละขาดไหมเนี่ย
อ
มาแล้วหาแม่เร็วหาแม่เร็วหาแม่เร็ว มามามาเร็วหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
โอ้ อยู่ข้างล่างก็มีครับ
ไอ้ไอ้ไอ้แม่แม่แม่อุ้มแม่อุ้มไว้แม่อุ้มมาใครให้แม่อุ้มไว้ ใครให้แม่อุ้มเลย ใครจะให้แม่อุ้มใครจะให้แม่อุ้ม ใครจะให้แม่อุ้ม ใครจะให้แม่อุ้ม มามาเลยหาแม่หาแม่แม่เร็วหาแม่เร็วหาแม่เร็ว
สักพักหนึ่งครับเริ่มสิเมื่อยแล้วครับ
โอ้ย
บ่ค่อยได้แล่นมาเลยครับ
แม่หนีแล้วแม่หนีแล้ว
ครับ <laughs> กองกันอีเล่อยู่ครับ
มาเร็ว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 เร็วเร็วเร็ววิ่งมานี่แล้วมานี่มานี่แล้ววัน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 มาเร็ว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 หาแม่แล้วหาแม่แล้ว
หยอกกัน เออ
วัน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 มาแล้ววันแล้ววันแล้ว
เอาเอา
วันแล้ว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 มาหาแม่แล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
วัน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  ให้มาหาแม่ว่าวัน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 แล้ววันแล้ววันแล้ว มาแล้วลูกมาแล้วลูกว้า ตาสองสี ครับ มาแล้วลูกมาเร็วลูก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 มาแล้ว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 
เร็ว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 
วันมาแล้ววันมาแล้ววันมาแล้ว วันวันวันหาแม่แล้ววันมาหาแม่แล้ว
แต่สิกลับไปกลับมาอยู่ประมาณนี้ครับ
เร็ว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 วันมาหาแม่เร็ว มันจะให้อุ้มตลอดเลยนะ อุ้มตลอดเลย เดี๋ยวว่ามาอุ้มแม่อุ้มตลอดเลยนะ
บ่ค่อยมักอ่อนปานใดครับ เอา <laughs> สวน
ตลอดเลย
โอ้โหโอ้โห ครับ เอาเลย
อย่ากัดหาง มาแล้วเร็วเร็วเร็วมาหาแม่แล้วเร็วใครให้แม่อุ้มใครให้แม่อุ้มมาแล้วเร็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 ว ใครให้แม่อุ้มมาเนี่ยเร็ว
ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องมารวยครับอายุสามสิบแปดมื้อแล้วครับ ครับเหลืออีกบ่กี่มื้อครับก็สิพาไปรับวัคซีนเข็มแรกครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ